สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงเวลาของรายการ Cat 5 IT
Cat5 IT รายการที่ทั้งสนุกเข้าใจง่ายครับ เพิ่มรายได้ด้วย IT ครับ
ครับผมพบกับพวกเรานะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกากับผมบกโป้สุวชัยลีสุจริตกุลครับ
ผมและก๊อฟทศพล IT Man ครับ ที่จะนำข้อมูลข่าวสาร IT ดีๆนะครับมาอัปเดตท่านผู้ชมถึงบ้านเลยครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็ม
จัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มอีกแล้วได้ข่าววันนี้พี่มีอะไรมาอัปเดตด้วย
ครับ โอ้โหของพี่นะครับในช่วง Cat Business ต้องบอกว่าเราได้แขกคนสำคัญนะจากทางบริษัทอินเตอร์ลิงก์
ไม่จริงอ่ะผมเห็นคนไทยนะ
คนไทย
ไม่ใช่แขก
โอเค ได้ไม่เป็นไรนะครับ
เอาคนไทยคนสำคัญแล้วกัน
คนไทยคนสำคัญที่จะมาพบกับคุณผู้ชมในช่วง Cat Business นะครับกรอบ
แต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมในช่วงของ Cat Select ผมห้ามพลาดเลยผมจะนำแท็บเล็ตรุ่นใหม่ที่ HP ยังไม่เปิดตัว
อ๋อเหรอ
มาโชว์ท่านผู้ชมแล้วรับรองว่าร้องว้าวว้าวว้าวแน่นอน
จริงเปล่าฮะ
รับรองไม่เชื่อใช่ไหม
ครับ
อดใจรอสักครู่แต่ว่าไปพบกับช่วงแรกของรายการดีกว่าครับกับช่วง
ได้เลย
Cat
นิวครับ
News ครับ ครับผมกลับมาช่วง Cat News ครับซึ่งวันนี้เราจะมีข่าวสารดีๆนะครับพี่โป้
ครับ
มาอัปเดตท่านผู้ชมแน่นอน พี่โป้หน้าตาอย่างพี่โป้เนี่ยต้องชอบกินแน่นอนขนมโตเกียวกับแพนเค้ก
ครับ แน่นอนเพราะหน้าตาผมมันออกลูกครึ่งญี่ปุ่น
นี่
ต้องกินพวกแพนเค้กโตเกียวทำไมเหรอ
วันนี้ผมจะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทำขนมมาให้ฟัง ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเคยเป็นไหมว่าอยากจะกินขนมพวกนี้แพนเค้กโตเกียวเนี่ย
ครับ โอ้โห
ชอบ
ปกติก็ต้องไปที่โอซาก้าโตเกียว
มันไม่ใช่แล้วหน้าบ้านก็มีแล้วขนม
มีเหรอโอเค
แต่ว่าอยากให้เขาวาดรูปให้วาดชื่อ
เฮ้ยแต่ก่อนมีโอ้โหแบบ
ก๊อฟรักจอย
อะไรประมาณนั้นนะ
ก๊อฟรักติ๋มอะไรเงี้ย
พี่อยากกินหมี่โคล่าวาดปุ๊บมีหู
แต่ว่าพอดีมือคนวาดเนี่ยบางทีเป็นไงวาดออกมา
ไม่สวย
ไม่สวยนะครับ
ทำไม่ค่อยเก่ง
เราก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยผมไปดูข่าวเขามีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า
ครับ
PancakeBot
PancakeBot
คืออะไร
เออนั่น
มันคือเครื่องพิมพ์แพนเค้ก
อ่ะจริงเหรอ
จริงจริงคือมันเป็นแบบเครื่องเขาเรียกเอาเทคโนโลยีเขาเรียก 3D printer มานะ
3D โอ เค
3D printer มาปริ้นมันเป็นเครื่องปริ้น
ปิ้นขนมเนี่ยนะ
วาด ใช่เอาแป้งมาโรยโรยข้างล่างเป็นกระทะ พอวางเสร็จรูดเสร็จปุ๊บเป็นลวดลายออกมาเลย
จริงป่ะ
ใช่
คุณมากเลยมันมีมานานแล้ว
อะไร
แถวบ้านพี่นี่เองอ่ะแถว
มีด้วย 3D printer
มีป้าหนึ่งเขามาถึงปุ๊บไม่ต้อง 3D printer เขามีเตา มีขนมผ่านขนมครกหย่อนเลยใส่กา
มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ
แล้วมันเป็นกลมๆ เหรอคนละแบบ
คนละแบบ
โอเค
อันนั้นป้าคงไม่ได้วาดรูปในนั้นนะ
อ่า
แต่ว่าโอเคถ้าจริงๆถ้าประยุกต์มาได้ก็ดีนะ
ก็ดีก็ดี
ถ้าทำแบบขนมครกใหญ่ๆนะแล้วก็มาวาดรูปนะก็เจ๋งนะก็เป็นคนไทย
นะครับ ใช่เป็นรูปหมีอะไรเงี้ย
แต่เผอิญว่าตรงนี้เขาเป็นความคิดของต่างประเทศ
อ๋อเหรอครับ
จากเว็บไซต์ Kickstarter เขาออกมาระดมทุนนะก็มีคนสนใจเหมือนกันนะ
อ๋อ ยังไงบ้างเนี่ย
ก็คือแบบว่าสามารถเข้าไปดูได้ว่าเวลาเขาใช้งานก็คือเอาเป็นเหมือนเอาแป้งอย่างที่บอกแล้วก็รูดไป
ครับ
มีเป็นเหมือนกับเอาเทคโนโลยีพิมพ์ 3D เข้าไป
ก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็อยากให้เป็นรูปกดคำสั่ง
กดคำสั่งอ่างก็จะมีรูปอย่างเช่นรูปหอไอเฟล
เฮ้ยขนมแพนเค้กเป็นหอไอเฟล
หอไอเฟล
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้
โอ้โหแล้วอยาก
ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับไปดูได้ที่ Kickstarter
ก็เป็นรูปแบบรถยนต์ได้ไหม
ได้หมด
โอ้โห
ก็เหมือนเอาเทคโนโลยี 3D printer มาใส่ไงแต่ว่าข้อดีก็คือเขาจะมีแบบว่าไล่ลำดับด้วยไง
อ๋อ ครับ
ว่าอันไหนต้องปริ้นก่อนขึ้นก่อนมันจะมีความเขาเรียก ความร้อนของแป้งที่พอดี
เดี๋ยวจะไปบอกป้าแถวบ้านซื้อมาเพราะว่าอะไรเพิ่มมูลค่าได้นะ
ไอ้ยะ
นมครกถาดละ20กามาใช้ตัวนี้ปุ๊บคิด
200
200เอ้าแต่ได้ครีเอทีฟนะความคิดสร้างสรรค์
ไปอยู่ที่สยามเลยขายได้แน่นอน
ครับผม
เด็กซื้อทุกวัน
นะเห็นบอกซื้อที่ไหนนะเดี๋ยวนี้
ก็ Kickstarter ไปดูแล้ว
มีขายยัง
ตอนนี้เขายังไม่เขาเรียกเปิดระดมทุนอยู่
อ๋อเปิดระดมทุน
แต่จริงๆผมเห็นราคาแล้วนะ
ครับ
เริ่มก็ประมาณแค่ 1,200 เหรียญนะ
โอ้สบายสบายนะครับป้ามีเงินขายนมครกประมาณ20 ปีนะได้โอเค
1,200 เหรียญก็ 30,000
30,000 เองโอ้จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวบอกป้าขายนมครกต่อ
โอเค
นะครับ
งั้นข่าวผมข่าวแรกเป็นไงเหมาะกับพี่เลยนะหน้าตา
โอ้โห พี่ชอบมากแพนเค้กไปดูข่าวของผมดีกว่านะคอปเนี่ยอยากจะย้อนเวลากลับไปบ้างไหม
อ่า อยากมากเลยครับ
เคยทำอะไรผิดพลาดในชีวิตไหมเนี่ย
เยอะมากตั้งแต่การลอกข้อสอบไม่สำเร็จ
ไม่ทันหรอ
การซื้อหวยที่ผิดพลาด
โอ้โห
ย้อนเวลากลับไปได้จริงๆตอน
เดี๋ยวพี่ไปเปิดลิ้นชักให้นั่ง time machine กลับมาเลย
นี่มันดูโดเรมอนแล้วไม่ใช่
นี่คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราใช้ Facebook กันใช่ไหม
นะฮะ
นะครับเราเคยโพสอะไรที่รู้สึกแบบ อยากกลับย้อนกลับไปวันนี้นะฮะเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเราเคยโพสอะไรกลับไป นะครับเราอยากจะดูไหม
อ๋อจำ ก็จำไม่ได้นะ
บางทีต้อง scroll เลื่อนลงมาโอ้โห
2 ปีเนี่ย
2ปี
ระดับพี่คงสกอร์ไม่เรียกไม่ไหวเพราะว่าพี่โพสรูปทุกวันอ่ะ
ไม่ไหวอะไม่เจอ โอ้โหทุกวันเลยจะไปดูเมื่อ2ปีที่แล้วทำอะไรจำไม่ได้แต่ว่าเขามีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า
ใช่
on this day พิมพ์ไปเลย
เรียกว่าวันแห่งความทรงจำ
ครับเราพิมพ์ไปเลยครับเมื่อวันนี้นะฮะวันที่1มกราคม 1976 Facebook เกิด
โอ้โห 197 ยังไม่มา
ยังไม่เกิดนะย้อนเวลาไปนี่มันปี 2015 ย้อนกลับไปปีแล้วพอนะ 1มกราคม
อ่า อ่า
2015 เรากำลังทำอะไรอยู่กำลังแบบโอ้โหหัวฟูเลยเพราะว่าฉลองปีใหม่
อ่า จ้าแต่ที่ฟังมาเนี่ยมันเหมือนกับแอปพลิเคชันเขาเรียกว่า
นะ ครับ
Time Hop เลยนะ
ก็
แบบว่าย้อนเวลาได้
ย้อนเวลา
อันนั้นก็ย้อนได้ทั้ง Twitter ทั้ง Facebook เลยนะ
ครับผมแต่นี่มากกว่านะ
อ่าฮะ
คุณสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขในสิ่งที่คุณโพสต์แล้ว คุณเคยด่าใครหรือเปล่าเมื่อตอนโพสต์ไปโพสต์
อ๋อ เออ โอ้ผมรู้แล้ว พี่มาร์คคิดอย่างนี้เพราะอะไร
ใช่ไหม
คือแบบว่าเกิดภรรยาหรือแฟน
ภรรยาใช่
ไปย้อนดูเวลา
ย้อนดูเวลา
ขอดูหน่อย
โอ้โห
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
เราต้องรีบถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นอดีตต้องเปิดลิ้นชักลง
<laughs>
time machine แต่มันเป็นไปไม่ได้นี่แต่
นี่ต้องรีบไปลบใช่ไหม
เราต้องใช้ฟีเจอร์นี้นะฮะก็เข้าไปลบไปแก้ไข
อืม
แต่ก่อนเคยว่าใครก็ไปพิมพ์ว่าฉันชอบเธอ
อ่าโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วประโยชน์ของมันก็คือแบบว่าบางครั้งเนี่ยอารมณ์ที่กำลังโพสต์ไป
จะได้ไม่เกิดเรื่องนะครับ อารมณ์พุ่งพล่านเลยช่วงนี้
พุ่งพลาดไปเลยก็เลยก็สำนึกผิดละ
ครับ
กลับไปย้อนเวลาลบโพสต์สักหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้นี่คือฟีเจอร์ที่เขาสามารถที่จะแก้ไขโพสต์หรือลบทิ้งก็ได้ นะครับ
อืมชื่ออะไรนะฮะ
ฟีเจอร์นี้ชื่อว่า On This Day นะครับ
อย่างนี้ผมต้องรีบไปใช้ครับท่านผู้ชม
ใจเย็นก่อนครับนี่เขาเพิ่งจะเปิดนะเริ่มต้นเดี๋ยวรอให้มันใช้ได้จริงก่อน
อ๋อ คือนี่นำมาอัปเดตข่าวก่อน
อัปเดตก่อนไงแต่ว่าพอใช้ได้จริงนะค่อยไปเป็นลบโพสต์นั้นนะ
อ่า โอเคครับโอเค
โอเคพอแล้วของพี่พอมีอีกไหม
มี
ยังมีอีกเหรอ
ผมมาคิดถึงอันนี้เพราะว่าเผอิญผมไปอ่านเจอบทความหนึ่งที่ก็เป็นข่าวมาว่า
ครับ
เนี่ยพี่โป้อะผมเชื่อว่าเหมาะกับพี่มากพี่ชอบลืมปิดปลั๊กไฟบ้างไหม
อะไรอ่ะ โอ้โหก็ประจำบางทีลืมปิดปั๊มน้ำนี้น้ำไหลนี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยใช่ครับ
แล้ว บางแล้วใช่ไหม แล้วก็อย่างนึงคือเวลาจะปิดอะไรพวกแอร์หรือบางทีมันอยากหารีโมท
ลืมหาไม่เจออีก
อันเนี้ยผมมีข้อเขาเรียกว่าข้อดีของอุปกรณ์ชิ้นนี้มาให้
ครับ โอ้โห
ชื่อว่า Nyrius Smart Outlet
Nyrius Smart Outlet
มันคือจริงๆก็คือปลั๊กละ
ปลั๊ก
ปลั๊กอัจฉริยะ
พูดซะยาวเลยเอาป้ายอัจฉริยะ
ก็คือหน้าที่มันก็คือเป็นเต้ารับปลั๊กและปลั๊กไฟแหละครับแต่ว่าตัวนี้มันข้อดีมันสามารถร่วมงานใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ครับ เอาเหรออย่างเงี้ยพี่เราลงตรงนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ คือเอาปลั๊กเนี่ยไปเสียบกับตัวเต้ารับใช่ไหมแล้วเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างเช่นโทรศัพท์
ใช่ครับ โทรศัพท์
โน้ตบุ๊ก
โทรทัศน์ทีวี
ทีวีเสียบปลั๊กต่อจากตัวนี้มาปุ๊บเราก็ตั้งเวลาเปิดปิด
ครับ มันมีรูเดียวมันขยายได้ไหม
มีได้ครับมันมีหลายหลายเขาเรียกว่า
มันมีเต้ารับหลายอันว่างั้นเถอะ
ก็คือเราสามารถเราใส่ตัวรับหนึ่งอันใช่ไหม
ใช่
กับหนึ่งอุปกรณ์ใช่ไหมหรือเราปลั๊กพ่วงเป็นไง
ครับ อ๋อ
เห็นไหมปลั๊กพ่วงเสียบปุ๊บแล้วกดปิดทุกอย่างก็ปิดหมดเลย
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
อย่างเช่นเปิดไฟปิดไฟ
ก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยเหรอ
ชั่น ใช่อีกอย่างนึงก็คือตั้งเวลาได้ด้วย
เอาเหรอ
อย่างเช่นว่าพี่โป้เนี่ยไม่อยู่บ้านกำลังจะไปออก
สมมติว่ากำลังตื่นเช้ามาเดี๋ยวต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วเราก็เปิดทีวีไว้ก่อนแต่บางทีเรารีบตั้งเวลาเลย
สัก ลืม 8 โมงปุ๊บปิดเลย
อ๋อปิดได้เองตั้งเวลาได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งจริงๆต้องบอกระยะของมันเนี่ยอยู่ได้ประมาณ33 ฟุตในการเรียกว่าระยะสัญญาณในการใช้รีโมท
33 ฟุตก็พอดีในบ้านก็ได้นะ
ใช่พอดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งเวลาเนี่ยก็สามารถตั้งเวลากับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไปเลย
ใช่ครับ อ๋อ
ใช่
ก็ให้ปิดเลยนะสมมติว่าเราจะออกจากบ้าน 8:30 นเราก็สั่งให้เขาปิด
ใช่ครับ
บางทีเราลืมไง
นอกจากปิดแล้วก็เปิดได้ด้วยไงตั้งเวลาเปิดก็ได้ด้วย
อ๋อ กลับบ้านสมมติว่าเราจะกลับถึงบ้านมา 1 ทุ่มพอถึงบ้านปุ๊บถ้าบ้านใครที่มีรีโมทเปิดประตูมันก็จะเปิดให้เลย
พอดีโจรเข้าบ้าน
เรายังมาไม่ถึงไง
ยังมาไม่ถึงติดผมว่าแล้ว
รถติดนะแถวสุขุมวิทโอ้โห
เอาอยู่ในบ้านก็พอนะ
อยู่ในบ้านนะเดินมาไฟติดพอโอเค
โอเค พอโอเคเป็นไงเหมาะกับพี่นะเห็นไหมผมคิดถึงพี่เลยไหมข่าวนี้
นะ ครับผม
เรียกว่าตัวนี้ก็อยู่ในของ Kickstarter
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับเป็นไอเดียดีๆนะครับ
เจ้านี้นี่ แพงกว่าก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็ราคาพอสมน้ำสมเนื้อ
เฮ้ยพี่สบายซื้อได้
เดี๋ยวพี่ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันผมยังไม่อยากบอกราคา
นะ เมื่อกี้บอก 30,000 กว่าไอ้ตัวเนี่ย ป้าร้องเลยเนี่ยร้องไห้หนักมากเลยนะฮะป้าเนี่ย
อ่า ครับ อ่ะมีข่าวของผมเนี่ยในเรื่องของอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ววันนี้ก็หมดแล้วมีของพี่อีกไหม
ครับผม โอ้ยังมีข่าวนึง
ข่าวอะไรครับ
เป็นระบบ video conference
video conference ต้องเป็นในเรื่องของระบบการสั่งงานด้วยเสียงเอาไม่ใช่
เป็นการนี่ก็คือประชุมทางไกลเคยไหมเนี่ยสาขาอยู่เชียงใหม่สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ
ครับผม โอ้จริงๆก็ใช้อยู่ทุกวันนะต้อง FaceTime กับเด็กอ่ะ
FaceTime กับเด็กนี่เป็นแต่ว่า FaceTime เขาก็มีข้อจำกัดบางอย่าง
เช่นก็ได้แค่คนเดียวเนาะ
นะครับ คนเดียว
บางทีอาจจะ FaceTime ทีเดียว3คนพร้อมกันว่าน้องพี่เลิกแล้ว
ใช่ โอ้โห <laughs> ตายไปดีฮะก็คือวันนี้เนี่ยทาง
อ่ะ
LifeSite นะฮะเขาเปิดตัวตรง solution ครับ video conference ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะรุกตลาดใน
ครับผม
video conference นะครับ
ลุกตลาด
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเทคโนโลยีเขาแจ๋ว มีทั้งระบบ
ยังไง
telepresence แต่ก่อนเวลาเราคุย video conference เนี่ยกระตุกภาพไม่ชัด
ใช่ใช่ เน็ตบางทีเน็ตก็ไม่ได้ด้วยถูกไหม
ครับ
ตอนนี้ก็คือมันชัดเจนเลย
มันชัดเจนนะฮะ
นอกจากชัดเจนแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีก
โอ้โหเรื่องของ HD
อืม
คุณภาพ HD นะครับในเรื่องของการที่ทำลักษณะ multi meeting
อืม
อย่างที่ก็บอกแล้ว FaceTime ก็1ต่อ1หรือไม่ก็1ต่อ3
ก็อย่างที่ว่าตอนนี้ก็กำลังนิยมนะก็คือมีหลายสาขาอย่างเช่น
นะ ครับผม
มีทั้งหมด5สาขาแล้วก็เปิดพร้อมกันกับการแชร์ในส่วนของไฟล์
ใช่
present แชร์วิดีโอครับที่ผมเห็นเยอะมากตอนนี้ที่กำลังแบบสมมติว่าถ่ายวิดีโอมาวิดีโอ present สินค้าจะแชร์กับกลุ่มในที่ทำงานทำไม่ได้
ถูกต้อง ครับ ใช่ฮะ ครับอัน
อันนี้ทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้ครับเขาเรียกระบบ video collaboration
อือหือ
ก็แปลตรงตัวก็คือทำงานร่วมกัน และถ้าสมมติว่าคุณอยู่ข้างนอกไปทำงาน onsite นอกสถานที่คุณก็ลงแอปพลิเคชันของเขาไปพบประชุมได้ผ่านในนี้เลยนะครับ
อ๋อ น้องครับพี่อยู่ ออฟฟิศนะ
ข้างหลังทำไมเป็นไอเนี้ยข้างหลังเป็นชายหาด
ชายหาดเลย <laughs> เสียงคลื่นซัดสาด
บางทีไปพักผ่อนแต่ว่าต้องมีประชุมด่วนนะครับเราก็ใช้ตรงนี้แล้วคุยกันเลย15 คนจะไปพักผ่อนปุ๊บโอ้โหก็สามารถที่จะคุยได้นะไม่
อ่า อ่า อืม อืม
พลาดทุกการติดต่อว่างั้นเถอะนะของ LifeSite
โอ้โห เรียกว่า ลุกตลาดน่าดูเป็นตลาดที่กำลังจะโตแน่นอน
ใช่ครับ แน่นอนครับผม
ครับผมเอาละครับวันนี้ข่าวสารข้อมูลดีๆนะครับมีความหลากหลายแน่นอนแล้วท่านผู้ชมก็คงเชื่อว่าจะนำข้อมูลข่าวสารนี้ไปลองก็เรียกว่า
ไปลองเล่นดู
ดูแล้วก็คุยกันดูนะครับ
แล้วก็ ใช่ก็เข้าไปที่ Kickstarter นะไปซื้อทั้งสองอันนี้ด้วยนะครับ
ครับเอาละเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วพบกับช่วงต่อไปของรายการ Catch5IT ครับ
Windows IT Pro เป็นนิตยสารด้าน IT สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ IT ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ www.windowsitpro.in.th